สวัสดีครับทุกคนมาพบกับอาจารย์แซมครับ วันนี้ไปดูฟุตบอลนะครับไทยแลนด์ลีกนะครับD1นะครับระยองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ทีมระดับ โอ้โห world class นะครับของไทยลีกนะครับนี่ครับได้เรามาจองซื้อตั๋วกันนะครับ ที่หน้าสนามนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ แต่ผมมีตั๋วรายปีแล้วครับของระยองFCนะครับ วันนี้เป็นเกมที่น่าจะสนุกมากครับระยองเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับโอ้โหลองดูนะครับนานๆทีจะได้ดูบอลดีๆนะครับบอลไทยลีกนะครับในเมืองระยองครับอันนี้ผู้คนนะครับ ผู้ชมนะครับที่มา ดูนะครับส่วนมากจะเป็นทีมของระยองฮีของเรานะครับผู้คนต่างเข้ามาชมนะครับนี่ครับโอ้โหดูแฟนบอลนะครับ ประมาณ 7,500 คนนะครับ ที่เข้ามาดูและมาเชียร์ระยองFC นะครับนี่ครับ ทางเกมนะครับเล่นกันได้ดูเดือดนะครับ จบไปด้วยสกอร์1-1นะครับผม